ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ตัวสี่ห้องไทยฮอตเกิร์ลใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
คุณเป็นตัวสี่ห้องไทยฮอตเกิร์ลใช่ไหมคะ
ไทยฮอตเกิร์ลไม่ใช่ครับ
แล้วคุณเป็นใครคะ
อ้าว แล้วโทรหาใครล่ะครับ
ก็โทรหาคุณนั่นแหละค่ะ คุณเป็นตัวสี่ห้องไทยฮอตเกิร์ลใช่ไหมคะชื่อดีเจแม็กใช่ไหมคะ
ฮอตไทยเกิร์ลค่ะ
อ๋อฮอตไทยเกิร์ล
ฮอตไทยเกิร์ล
ฮอตไทยเกิร์ลไทยฮอตเกิร์ลมันเหมือนกันนั่นแหละค่ะ
คะ
ชื่อไม่ดังไม่อยากจำค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เหมือน โอ้
ดิฉันมีเรื่องอยากจะถาม
มีอะไรหรือเปล่าครับ
มีเรื่องจะถามคุณค่ะ
ว่ามา
ทำไมคุณต้องมาส่งคนมาแคปภาพในห้องดิฉันไปเปิดห้องคุณคะ
อะไรคะ
ทำไมคุณต้องแคปภาพคนจากในห้องฉันไปเปิดห้องคุณคะ
คุณใจเย็นๆสิคะ
ทำไมฉันต้องใจเย็นด้วยฉันไม่มีเวลาว่างมากมานั่งคุยกับคนไร้สาระแบบนี้นะคะฉันต้องการจะบอกว่าทำไมคุณต้องทำแบบนี้การกระทำแบบนี้มันเป็นการกระทำที่แย่มากๆเลยดิฉันมีความรู้สึกเหมือนโดนขโมยชีวิตดิฉันมีความรู้สึกว่าเหมือนโดนตบหน้ากลางสี่แยกไฟแดงเลยนะคะคุณรู้ตัวไหมว่าคุณทำอะไรอ่ะ
ยาวไป
ยาวไปอะไรคะนี่
เอาต่อ
ฉันจะบอกเลยคุณรู้นะคะว่าการที่คุณทำแบบนี้ดิฉันไม่มีวันยอมอีกต่อไปดิฉันในนามของเรยาวงศ์สเวตของแคมฟ็อกไทยแลนด์โซเจเนอเรลดิฉันจะบอกคุณไว้ตรงนี้สั้นๆเลยนะว่า พ่อ ฟ้าท้องเพราะฉะนั้นแล้วดิฉันจะบอกคุณให้รู้เลยนะคะว่าคุณไม่สมควรส่งคนมาแคป
ฟังไม่รู้เรื่อง
เอาฟังไม่รู้เรื่องเหรอคะ
ไปสโลกูทีได้ไหมเนี่ย
ดิฉันอยาก นี่ คุณรู้
ใคร ว่างไหมว่างไหมว่างไหมคะ
ว่างค่ะ
ว่างไหมคะ
ว่างค่ะ
สวยคนสวยค่ะว่างไหมคะ
ว่างค่ะแบบพี่ก็ป่าแบบว้าวพี่ขอจังเลยค่ะ
อ่ะ สโล สโลให้กูนิดนึงครับ
โอเค
ฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
คุณพี่มาแคปห้องอ
ไปตัวี
จัดรายการอยู่
ช้าไปเร็วกว่านี้หน่อย
อะไรนะคะ
ช้าไปค่ะเร็วกว่านี้นิดนึง
คุณพี่ส่งคนมาแคปห้องอีชานทำไมคะ
โอ้
ห้องเขาเปิดเพลงนะตูมอะ
รู้ฟังเสียงก็รู้แล้ว
รู้ว่าอะไรคะ
รู้แล้ว
รู้ว่า
รู้ว่ามะตูม
ฉันดังใช่ไหมล่ะ อ่ะ โทษ พี่มะตูม
แหกปากขนาดเนี้ย
พี่มะตูมโทรผิดห้องแล้วนะมาสลับการไทยฮอตเกิร์ลกับฮอตไทยเกิร์ล
วันหลังเก็บกดก็ได้
ดีเจแม็กก็เคยไปฟังบ่อยนะคะโทรมาทักทายสบายดีไหมคะคนที่ห้องของดีเจแม็กแม่มะตูมก็แบบเคยไปฟังหลายๆโซนไงแล้วอย่างว่าโทรมาแกล้งเฉยๆใช่แล้วเป็นไงสบายดีป้าคิดถึงไม่มาแวะไม่มาเยี่ยมเลยเนาะ
ไปฟังหรือไปแหก ฟังหรือไปแหกคะ โอ้
ก็
user แรมเหลือส่ง
อยากจะบอกว่า
ฮะ
ถ้าวันไหนว่างๆมาเล่นห้องมะตูมได้นะไว้คุยกันแล้วก็แบบเนี่ยมะตูมไม่ว่างเลยเนี่ยโอ้โหเนี่ยโหยต้องโฟนอะไรอย่างงี้ไม่ว่างเว้ยไม่ว่างเลยอ่ะ
อืม
อืมแม็กไม่โกรธใช่ไหมอ่ะ
ไม่โกรธค่ะไม่เลย
มะตูมก็ไม่โกรธเพราะมะตูมมีความรู้สึกว่าการที่เราบอกว่า ไม่รู้หรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการแล้วบอกว่าคือแบบว่าทำผิดโดยที่ไม่ตั้งใจอย่างเงี้ยมันน่าให้อภัยอยู่แล้วไง
ใครและใครทำอะไรผิด
นั่นน่ะสิไม่มีใครทำอะไรผิดไม่มีเลยไม่มีเลยคือตอนแรกมะตูมโทรไปมะตูมกะจะโทรไปแกล้งแม็กอยู่แล้ว
มันผิดตั้งแต่ไทยฮอตเกิลแล้ว
นั่นแหละตอนแรกมะตูมจะเรียกชื่อห้องแม็กไงแต่ปะกี้ <laughs> มันมีพี่สมถุยไงเจ้าของห้องเนี่ยห้องมา
ได้วันหลัง
พี่สมถุยเขาบอกว่าให้ด่ามันดีอยากจะดูมันจะว่ายังไง
วันหลัง
ก็เริ่มด่าเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยปกติมะตูมไม่มีปัญหากับห้องแม็กเลยชอบมันชอบส่วนตัวชอบไงส่วนตัวชอบ
เดี๋ยวก่อนตูม มาตูม
ครับ
พอเวลาตูมบอกชื่อผิดปุ๊บแล้วพอแม็กบอกว่าเฮ้ย Hot Thai Girl ไม่ใช่ Thai Hot Girl user ในห้องมีด่าหน้าห้องว่าเฮ้ยมาตูมพี่ดีเจมะตูมควายหรือเปล่าคะมีบ้างไหม
โม เขารู้กันว่าเล่นน่ะเขาไม่ด่ามะตูมกันหรอกแล้วเขามะตูมจะควายได้ไงมะตูมไม่ได้ทำอะไรผิด
เขาไม่กล้าด่าหรือเปล่าเพราะโหด เขาไม่กล้าด่าหรือเปล่าด่าก็โดนเตะ
คือไม่
คุณก็ไปด่าเขา
เขาก็จะ คือมะตูมก็จะเล่นเป็นมุกไงมะตูมก็จะเล่นเป็นมุกก็บอกว่า
จะมาด่าฉันควายทำไมฉันไม่ถึกนะ
ใช่ใช่พี่สมถุยควายนะบอกให้ด่าทั้งที่ไม่ใช่เขานี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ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 แม็กรอบสายแป๊บนึงนะ user ห้องมาถุยเดอะสตาร์เขาไม่ใช่ห้องนั้นที่เราจะด่าเขาอยู่อีกห้องนะเลิกสับให้ด่าดีเจแม็กดีเจแม็กไม่ใช่นะ
ทำไม
อย่าว่าเขามะตูมคุยแล้วทุกคนเข้าใจผิดโอเค โอเคมะตูมเคลียร์ให้แล้วแม็กไม่มีปัญหาห้องเราเป็นเพื่อนกันนะโอเคมะตูมเคลียร์ทุกอย่างไม่มีปัญหาเลยมะตูมจัดการให้ละ เฮ้ยมะตูมดังมะตูมดังมะตูมเคลียร์ได้คนอย่างมะตูมแบบแมนเว้ยถึงจะเป็นตุ๊ด
นี่ถ้าไม่ใช่มะตูมนี่แม็กไม่พ้นมลทินนะเนี่ย
จริงเหรอโหยขอบคุณมากเลยแม็กมะตูมชอบแม็กจริงเลยว่ะแม็กแม่งใจอ่ะ
นะ
งั้นเอาเป็นว่าเราไม่มีอะไรกันนะไม่มีอะไรติดค้างไม่โกรธกันนะ
user พิมพ์ควายหน้าห้อง
ฮะ
user พิมพ์ควายหน้าห้องได้เลยครับ
อ้าว user ค่ะยังไงแวะมาเยี่ยมห้องมาถุยเดอะสตาร์ได้นะคะดีเจมะตูมค่ะ Mat00M เป็นดีเจที่สวยโสดหุ่นอุ้ยไม่โสดแล้วตายแล้วพูดผิด
เออ
ดูหัวงอน ใช่ ลืมไปใช้คอนเซปต์เดิม โอเคดีเจแม็กยังไงมะตูมขอบคุณมากนะคะที่มาร่วมสนุกกับทางห้องเราวันนี้ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ